พาเพื่อนๆมาชมดอกคูณค่ะเพื่อนๆดอกคูณกำลังสิบานค่ะ ดอกคูณค่ะเพื่อนๆงามงามค่ะเพื่อน เป็นพวงเป็นพวงค่ะ ต้นนี้ก็งามงามค่ะเพื่อนๆดอกเต็มต้นเลยค่ะ ช่วงนี้ใกล้จะเมษาแล้วค่ะ สงกรานต์ค่ะเพื่อนๆเมษาใกล้จะสงกรานต์แล้วตอนนี้เดือนมีนาอยู่ค่ะ เดือนมีนาก็ดอกเต็มค่ะเพื่อนๆดอกคูณค่ะ งามๆค่ะเพื่อนๆ เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยค่ะ ดอกเลือลามหมดต้นเลยค่ะเพื่อนๆมีแต่ดอกค่ะ มีน้องหมาหนึ่งตัว จอด <laughs> หมอนี่ชื่อจอด นี่ค่ะเพื่อน ดอกคูณค่ะเพื่อนๆ เห็นดอกไม้งามๆสวยๆบ่ได้ค่ะ ดอกคูณค่ะพี่น้อง ดอกคูณสวยๆจ้า เหลืองอลามทั่วต้นเลยจ้ะ เหลืองอลามเต็มต้นเลยค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ ดอกคูณค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามอีหลีค่ะ เหลืองอร่ามไปหมดเลย อดเก็บมาฝากเพื่อนๆบ่ได้ค่ะ สงกรานต์แล้วค่ะ ดอกคูณกำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปทางไหนก็เห็นแต่ดอกคูณค่ะเพื่อนๆ โอ้ยฝูงนกค่ะเพื่อนๆ ฝูงนกตอนเช้าๆ เสียงนกเอี้ยงค่ะเพื่อนๆ